สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังคณาอินตาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสรุปในบทที่ สี่ ในหัวข้อการวางแผนการท่องเที่ยวนะคะ เนื่องจากว่าศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีจุดจำกัดในการรับบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ดังนั้นเมื่อจะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะจำเป็นอย่างมากนะคะ ที่จะต้องมีการวางแผนให้รอบคอบและรัดกุมนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ จะก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมาหรือผลกระทบต่อวัฒนธรรม รวมถึงเศรษฐกิจ รวมถึงสังคมนะคะ แม้กระทั่งกระทบถึงเงินตราที่ได้จากการท่องเที่ยวที่ขาดการวางแผนนะคะ ย่อมไม่คุ้มเกี่ยวย่อมไม่คุ้มค่านะคะ กับการเยียวยาโครงสร้างและสังคมดังกล่าวมานะคะ ดังนั้นนะคะสแตนลีนสแตนเลย์จีพล็อกนะคะ จึงได้วิเคราะห์ความเสื่อมของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ตามหลักของจิตวิทยาแบ่งออกเป็น สาม ระยะนะคะ ในระยะแรกนะคะ มีบุคคลเข้าไปเที่ยวน้อยค่ะ ยังคงสภาพความเป็นธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากขาดความสะดวกสบายในการเดินทางค่ะ ต่อมาในระยะที่สองนะคะ เมื่อมีการประชาสัมพันธ์แล้วนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามานะคะ แล้วก็มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเป็นจุดซึ่งเป็นจุดแรกของการทำให้ธรรมชาตินะคะ เป็นจุดเสื่อมนะคะ ระยะที่สามนะคะก็คือเมื่อการเมื่อแหล่งท่องเที่ยวถูกพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวก็พากันหลั่งไหลเข้ามานะคะ แล้วก็พาบ้างก็มาเที่ยวแบบไม่ทำร้ายผลไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ บ้างก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำมาถึงหลักการวางแผนการท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ในการวางแผนการท่องเที่ยวนะคะ ควรที่จะหนักจะตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งทางด้านธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรมนะควบคู่ไปถึงการตอบสนองความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ การวางแผนแหล่งท่องเที่ยวมีหลักพื้นฐานให้คำนึงถึง หก ประการนะคะ ประการแรกนะคะก็คือการวิเคราะห์การตลาดค่ะ เป็นจุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์การตลาดนะคะ เพื่อหาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับความต้องการของนักท่องเที่ยวนะคะ โดยวิเคราะห์ดูว่าปริมาณของนักท่องเที่ยวมีจำนวนเท่าไหร่ มีอำนาจซื้อมีอำนาจซื้อแค่ไหน แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมีความดึงดูดใจมากเพียงใดนะคะ ประการที่สองนะคะก็คือมีการประเมินทรัพยากรในในแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็คือประกอบไปด้วยสิ่งที่ดึงดูดใจผู้มาเยือนค่ะ รวมถึงวัฒนธรรม กำลังคน ปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนา การขนส่ง หน่วยงานบริการ รวมไปถึงแม้กระทั่งการจัดเรื่องที่พักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม หรือว่าจะเป็นบังกะโลค่ะ อย่างประการที่สามนะคะก็คือการตลาดค่ะ การตลาดก็จะประกอบประกอบไปด้วยสองฝ่ายนะคะ ก็คือผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคนะคะ ในการดำเนินการตลาดนะคะ จะต้องมีการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ เลือกใช้กลยุทธ์ในด้านการตลาดนะคะ ในการเอาชนะคู่ในในการเอาชนะคู่แข่งรวมถึงการกำหนดวัตถุประสงค์ในแผนพัฒนาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ โดยจะต้องระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็การส่งเสริมการตลาดนะคะ ก็เป็นวิธีที่สำคัญอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ในการสื่อสารกับลูกค้า หรือกลุ่มเป้าหมายนะคะ การส่งเสริมการตลาดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สี่ อย่างที่ต้องกระทำควบคู่กันไปค่ะ ได้แก่การโฆษณา การส่งเสริมการขาย การประชาสัมพันธ์ สุดท้ายนี้ก็คือการขายโดยบุคคลค่ะ มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะ การวัดผลความสำเร็จและความล้มเหลวในแผนเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพื่อจะได้เป็นบทเรียนในการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ ประการที่ สี่ นะคะ วิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจและการเงินนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าการลงทุนนะคะจำเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อลงทุนแล้วจำเป็นที่จะต้องได้รับผลตอบแทนกลับมาภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ แต่ถ้าว่าการลงทุนลงทุนอยู่ในสภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำนะคะ อาจจะต้องประสบกับความขาดทุนก็เป็นได้ค่ะ ประการที่ห้านะคะก็คือสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นสิ่งที่เปราะบางแตกสลายได้ง่ายนะคะ เมื่อได้รับผลกระทบภายนอกนะคะ ดังนั้นนะคะ การวางแผนในแหล่งท่องเที่ยวควรที่จะตระหนักถึงการทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ และควรจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไปจนถึงการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ให้เกิดไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ประการที่ หก ประการสุดท้ายนะคะ ผลกระทบทางสังคมค่ะ ในการวางแผนนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อสังคมวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะคะ เพราะว่าการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานในการผลิตและสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ในด้านการท่องเที่ยวนะคะ ส่งผลให้มีปริมาณนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จนทำให้วัฒนธรรมของนักท่องเที่ยว มีผลกระทบต่อประชาชนของเราในท้องถิ่นนะคะ อาจจะทำให้ประชาชนในท้องถิ่นนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ จากเดิมจากที่ยอมรับนะคะ อาจจะกลายเป็นต่อต้านได้ค่ะ ค่ะ มาถึงหัวข้อกระบวนการการวางแผนการท่องเที่ยวนะคะ การ การกระบวนการการวางแผนท่องเที่ยวนะคะอ้ออาจจะแบ่งเป็นขั้นตอนได้ดังนี้นะคะ ก็จะมีการกำหนดแผนการนะคะ อาจจะเป็นแผนระยะสั้นหรือระยะยาว ห้าถึงสิบ ปีก็ได้ค่ะ แล้วก็การกำหนดวัตถุประสงค์ การรวบรวมข้อมูล ก็คือจะเป็นการวิจัยหาข้อมูลนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนนะคะ แล้วก็การวิเคราะห์ และการตีความข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปจนถึงการร่างแผนเบื้องต้น และขออนุมัติแผนไปจนถึงแผนแม่บท แล้วก็นำแผนไปปฏิบัติในที่สุดค่ะ ค่ะ มาถึงในด้านวัตถุประสงค์ของการพัฒนาการท่องเที่ยวนะคะ มีจุดมุ่งหมายต่อไปนี้ค่ะ ก็เพื่อ เป็นแนวทางในการวางแผนนะคะ เพื่อยกระดับมาตรฐานการดำรงชีวิตของประชาชนท้องถิ่นให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พัฒนาปัจจัยพื้นฐานทางด้านการผลิตนะคะ ในการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านนันทนาการนะคะ ให้นักท่องเที่ยวและประชาชนในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็คือพัฒนารูปแบบภายในศูนย์ท่องเที่ยวและที่พักค่ะ อย่างที่สี่ก็คือสร้างแบบแผนการพัฒนาให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมสังคมเศรษฐกิจ และให้สอดคล้องกับประชาชนในท้องถิ่นนะคะ แล้วอย่างสุดท้ายนะคะ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความเบิกบานใจในที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ